ชาวราศีสิงห์นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังของพฤศจิกายนนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับจะได้เตรียมตัวให้ทันถ้าเจอเรื่องดีๆเราก็ได้เปิดประตูรับความโชคดีแต่ถ้ากำลังเจอเรื่องที่ไม่ดีเตรียมตัวป้องกันมันก็จะแก้ได้ทันนะครับรู้ล่วงหน้าเพื่อป้องกันนะครับแล้วก็อีกอย่างครับในช่วงนี้คนราศีสิงห์อารมณ์นะครับช่วงนี้มันห่วงสังเกตไหมครับว่ามีความห่วงหวงวิตกกังวลมันไม่ค่อยมั่นคงทางใจแล้วก็รู้สึกใจแกว่งแกว่งเว้งเว้งเคว้งเคว้งหวงเหวงอะไรกันรู้นะเออช่วงนี้เพราะอะไรนะครับหนึ่งครับมีเหตุผลนะครับในดวงดูได้เรื่องแรกครับคือเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการเงิน ในช่วงจากนี้ค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆมันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็รู้สึกว่ามันจะพอไหมนะครับหรือว่ามันจะแบบอยากทำอะไรให้กับคนใกล้ชิดอยากทำอะไรให้กับบุพการีอยากซื้อของหรือทำอะไรให้แฟนแล้วก็ลูกอะไรเงี้ยนะครับแล้วมันยังใช้จ่ายแบบนั้นยังไม่ได้นะฮะมันก็เลยอึดอัดนะมันอึดอัดอึดอัดแล้วมันก็เครียดคนราศีสิงห์มีความเป็นผู้นำนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายคุณตัวเองเนี่ยมีความผู้นำในครอบครัวสูงคือเป็นที่พึ่งนะครับทางใดทางหนึ่งของคนในครอบครัวจะเป็นที่พึ่งทาง เงินก็ได้ที่พึ่งทางไอเดียความคิดแล้วก็การวางแผนให้ครอบครัวก็ได้ที่พึ่งทางการก็เรียกว่าถูกใช้งานทุกอย่างในบ้านเลยนะครับคิดอะไรไม่ออกก็บอกเรานี่แหละนะฮะเดี๋ยวก็หาวิธีที่จะแก้ปัญหาหรือว่าหาสิ่งนั้นให้ได้มาอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรที่ติดติดขัดขัดแล้วก็หลายคนมีปัญหานะครับคนรอบตัวเรามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องสุขภาพเรื่องของเพื่อนฝูงเรื่องความรักหรือว่าเรื่องอะไรที่เขากังวลอยู่นะครับแล้วเรายังไม่สามารถช่วยเหลือได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเรารับรู้แล้วล่ะแล้วก็หาจังหวะในการช่วยเหลืออยู่เพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่มันเกิดขึ้นนะครับมันเลยทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจแล้วรู้สึกว่าแหมมันทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยที่มันได้ดั่งใจนะฮะนี่คือเหตุผลที่มานะครับและมันบ่งบอกอะไรได้อีกครับบ่งบอกได้ว่าหลังจากนี้ไปนะครับคุณจะมีช่องทางในการช่วยเหลือคนรอบข้างเพิ่มมากขึ้นกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับในช่วง ครึ่งเดือนนี้นะครับมันจะสัมพันธ์กับบ้านครอบครัวคนในครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนสนิทนะฮะคือคนที่อยู่รอบตัวเราเลยครับเราลองดูนะฮะว่าชีวิตประจำวันณปัจจุบันนี้นะครับแต่ละคนแต่ละสถานที่หรือว่าแต่ละกลุ่มนะครับของคนนะฮะ ใครที่อยู่ใกล้ตัวเราหรือเปอร์เซ็นต์ของการอยู่ร่วมกับเราหรือว่ามีโอกาสที่ได้เจอเรานะครับอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่เรียงไปนะครับช่วงนี้เราจะมีกิจกรรมกับเขาทั้งหมดเนี่ยนะครับบ่อยเป็นพิเศษนะอย่าว่างยิ่งก็ได้นะบางคนกิจกรรมเกี่ยวกับหัวหน้าเยอะจังเลยช่วงนี้มันก็จะเยอะไปใหญ่เลยหรือว่าบางคนกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานก็จะเยอะไปใหญ่เลยอาจจะมีงานยุ่งงานเยอะหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับและมันบ่งบอกอะไรได้อีกบ่งบอกได้ว่า จากนี้ไปนะครับอะไรที่ติดติดขัดขัดนะครับมันจะค่อยๆเริ่มรันระบบนะครับรันแล้วก็เรียกว่าหาวิธีทางแก้ทางออกในปัญหาต่างๆที่คุณกังวลเนี่ยได้ดีขึ้นนะฮะมันจะค่อยๆปลดล็อกมันคล้ายๆกับคุณจะมี master key กุญแจที่สามารถปลดล็อกปัญหากล็อกกล็อกกล็อกนะแต่ละเรื่องแต่ละราวนะครับได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องเงินมีวิธีที่หาเงินเข้ามานะครับทำให้ซื้อบางอย่างได้ง่ายขึ้นไปเที่ยวได้ง่ายขึ้นหรือโอ้บางคนอาจจะได้กู้ยืมด้วยนะมันมีการกู้ยืมนะครับแล้วก็ผ่านด้วยละแล้วก็มันเป็นการกู้ยืมที่อาจจะต้องขอเอกสารเพิ่มเติมหรือว่าจะต้องแบบมีหลักฐานอะไรบางอย่างที่เพิ่มเติมเรียกว่า มันจะไม่ได้แบบง่ายดายแต่ว่ามันก็จะได้มาอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็สิ่งที่เรากังวลอีกประการหนึ่งนะครับคือเรื่องของงานนะครับความมั่นคงในเรื่องของการงานให้ระวังอย่างหนึ่งนะครับมันมีดวงขัดแย้งกับผู้ใหญ่ จากนี้ไปต้องระวังขัดแย้งกับหัวหน้าเพื่อนบ้านที่อายุเยอะเพื่อนร่วมงานที่อาวุโส คนทำงานที่ตำแหน่งสูงกว่าอะไรเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะงัดข้อกับคนที่เริ่มมี power หรือพอที่จะมี power พอสมควรนี่หรือว่ามี อาวุโสทางอายุก็ได้นะครับในช่วงนี้จะมีเหตุให้ปะทะคารมหรือปะทะอารมณ์นะครับได้ง่ายขึ้นบางทีเจอคำสั่งอะไรที่ไม่อยากทำแต่จำเป็นต้องทำนี่ก็หงุดหงิดแล้วนะคือเรื่องราวเหล่านี้มันทำให้เรารู้สึกว่าโดยรวมแล้วทำไมช่วงหลังๆมันหงุดหงิดง่ายแล้วมันเคว้งคว้างเหมือนไม่มีใครแล้วก็รู้สึกว่ามัน เหมือนไฟมันจะหมดนะฮะแต่แบ่งที่บอกครับว่าที่คุณทนมาแล้วก็แก้ปัญหามาได้ในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะฮะมันจะเริ่มค่อยๆผลิดอกออกผลในการแก้ปัญหาเงินจะคล่องตัวดีขึ้นหรือหาวิธีหาเงินบางส่วนที่จำเป็นต้องใช้มาได้หรือมีวิธีที่จะ ผ่อนผันนะครับหรือว่าลดค่าใช้จ่ายบางตัวลดลงไปได้บางอย่างอาจจะต้องเสียเงินนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบางเรื่องตามปกติทุกเดือนแต่ว่าเออกลายเป็นเหลือ แปดสิบหรือเจ็ดสิบหรือห้าสิบอะไรเงี้ยเปอร์เซ็นต์ในการที่จะจ่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องราวเหล่านี้มันก็เรียกว่ามันเป็นโชคลาภอีกแบบหนึ่งนะและอีกประการนึงครับในช่วงนี้มีดวงเรื่องการเดินทางระยะสั้นอาจจะไปเที่ยวนะครับหรือไปไหนมาไหนต่างจังหวัดไปกับแฟนไปกับคนรู้จักไปกับเพื่อนฝูงกับครอบครัวอะไรเงี้ยนะก็ได้นะครับสิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งช่วงนี้จะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่ป่วยนะครับผู้ใหญ่อุปการีนะครับที่ป่วยไม่สบายหรือว่าเป็นหัวหน้าที่เราห่วงแล้วก็ห่วงแล้วก็เคารพศรัทธาด้วยก็ได้ บาดเจ็บนะครับก็เกี่ยว ป่วยไม่สบายเป็นไข้โรคประจำตัวก็เกี่ยวหรือว่ามีปัญหาเรื่องส่วนตัวที่เราก็รับรู้แต่ว่าเราช่วยเหลืออะไรไม่ได้ก็เกี่ยวนะครับเนี่ยมันคือความห่วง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 นะแล้วก็กังวลนะฮะแต่ไม่มีอะไรหรอกผมว่าหลายอย่างที่คุณห่วงเนี่ยมันสามารถแก้ไขด้วยตัวมันเองแล้วก็บางอย่างเราก็แก้ได้ด้วยนะครับเรื่องของการเรียนช่วงนี้ใครที่เรียนอยู่นะฮะจะเรียนสายตรงหรือว่าจะเรียนแบบเป็นคอร์สสั้นๆก็ได้นะครับไม่ว่าจะคุณอาจจะเรียนภาษาเรียนการลงทุนเรียนเรื่องการทำอาหารเรื่องงานฝีมือหรือว่าเรียนเรื่องของ จะเรียกว่าอะไรก็ตามนะครับช่วงนี้เด่นมากคุณจะมีความจำที่ดีมีวิธีการ ทำแบบฝึกหัดหรือว่ามีฝีมือในการเรียนรู้ที่เร็วนะครับคุณจะได้วิชาเก่งๆใหม่ๆอาจจะได้อาจารย์ดีๆครูดีๆวิชาที่แจ๋วอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเรื่องเรียนถือว่าค่อนข้างสำเร็จถ้าถามว่าทำไงให้มันเรียนได้ดีขึ้นนะครับในช่วงนี้มุมดาวผลการเรียนนะครับมันเกี่ยวพันสัมพันธ์นะเออจะบอกว่ากับคนที่มาช่วยเหลือก็เกี่ยวนะครับอ่านหนังสือช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับบ้านเด่น <laughs> อาจจะอ่านที่บ้านอ่านที่เคหสถานนะบางคนเขาเคหสถานบางทีไม่ใช่บ้านเราบ้านพ่อแม่เราก็ได้เป็นบ้านแฟนก็ได้หรือว่าจะเป็นบ้านเพื่อนอะไรก็ได้คือ ข้างนอกไม่ค่อยดีบางคนชอบอ่านในห้างก็มีนะฮะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะมาอ่านในที่พักนะครับเนี่ยมันจะเด่นขึ้นแล้วก็อยู่ในที่ที่เงียบๆที่ที่มันเย็นๆสบายๆครับคนราศีสิงห์ ในช่วงนี้มุมดาวเรียกความเย็นมันเด่นนะครับหรือว่าธาตุน้ำหรือว่าธาตุลมอะไรก็ได้นะ มันเติมพลังให้เราได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้ไปออกแดดไปเจอ ที่อบอ้าวที่ไม่ค่อยมีลมหรือว่าพัดลมไม่เออแล้วก็ไม่เกิดอะไรพวกนี้คุณจะหมดพลังไวมากไอเดียทั้งหลายมันจะหายไวแล้วก็ป่วยได้ง่ายขึ้นเฉยเลยนะเออช่วงนี้เพราะฉะนั้นอะไรที่ร้อนๆแดดจ้าช่วงนี้ทำให้คุณป่วยได้ง่ายครับ มันจะต่างกับบางเดือนที่หรือว่าบางช่วงนะที่เจอแดดแล้วยิ่งมีพลังนะครับยิ่งเจออะไรที่แบบยิ่งแดดกันกล้านี่โอ้โหมันเลยอย่างเงี้ยก็มีนะฮะแต่ว่าช่วงนี้เอาเย็นๆหน่อยแล้วกันนะครับมันเสริมทำให้พลังชีวิตดีขึ้นเรื่องสุขภาพร่างกายช่วงนี้ครับหนึ่งความดันนะครับสองปวดตาสายตาตาเจ็บตาอักเสบมีปัญหาเรื่องสายตาปากปวดฟันเสียวฟันนะครับหรือว่ากัดลิ้นกัดกระพุ้งแก้มตัวเองร้อนในมีเสมหะเจ็บคอคือมันจะอยู่ในช่องปากสังเกตไหมฮะหรือบางคนอาจจะเป็นก็เรียกว่า ระบบทางเดินหายใจนะครับเนี่ยมันท้องปุ๊บ หายใจไม่ทั่วท้องนะครับเหนื่อยง่ายเอออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับไออ่าก็ไอก็เรียกว่าระบบทางเดินหายใจเหมือนกันนะไอจามเป็นหวัดหรือว่าภูมิแพ้นะครับช่วงนี้คุณเคยแพ้อะไรอยู่ก็ต้องระวังอาจจะมีสิ่งเร้าเหล่านั้นมาทำให้เราแพ้ได้ในช่วงจากนี้ไปนะครับรวมไปถึงเรื่องของ แฟนนะครับในช่วงนี้แฟนช่วยเหลือเรายังได้ดีอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะต่างคนต่างแบบมีงานยุ่งๆส่วนตัวกันและกันเลยไม่ค่อยได้คุยกันโดยตรงก็ แนะนำอาจจะคุยทางโซเชียลก็ได้เลยก็ตามนะครับที่ช่วยเหลือได้ในการสานสัมพันธ์ใกล้ๆชิดกันหน่อยเพราะว่าเอาจริงๆแล้วตัวเราบางทีมีปัญหาอะไรในใจไม่ค่อยบอกหรอกบางทีเราไม่อยากให้แฟนรู้เพราะว่าเดี๋ยวเขาห่วงแฟนเราบางอย่างบางเรื่องคล้ายๆกันนะฉะนั้นและตอนนี้ก็มีปัญหาและบางอย่างที่เขาอาจจะไม่ได้บอกเราอยู่นะครับเราก็ช่วยเหลือเป็นเพื่อนนะครับทางกายทางใจทางความรู้สึกทางการที่ให้เขาระบายได้ดีมากๆเลยช่วงนี้พยายามนะครับใกล้ชิดทางใดทางหนึ่งไปทานอาหารนะครับไปเที่ยวหรือไปทำอะไรก็ได้นะร่วมกันในช่วงนี้ดีนะครับแล้วก็การทะเลาะช่วงนี้ระวังทะเลาะด้วยเรื่องแบบ บุคคลที่สามนะครับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือว่าอะไรของกันและกันที่ทำให้ทะเลาะกันได้ก็ระวังนิดนึงนะครับแล้วก็เรื่องของใช้ในบ้านอะไรบางอย่างนะครับที่ที่มันทำให้ทะเลาะกันได้นะฮะแตกหักร้าวพังทำไมทำมือแรงจังหรือว่าทำไมมันอะไรเงี้ยคือต้องระวังด้วยนะครับมีค่าใช้จ่ายเรื่องบ้านเป็นพิเศษนะครับระวังเรื่องเงินมันจะทำให้ทะเลาะกันนะแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับเรื่องการทำบุญในช่วงนี้ทำบุญที่เกี่ยวกับ จะเรียกว่า หนึ่งศาสนสถานนะครับที่ไหนก็ได้นะครับสองช่วยเหลือ คนที่เขาเดือดร้อนนะครับทางใดทางหนึ่งได้ก็ช่วยนะครับสามช่วยถ้าทำบุญเกี่ยวกับน้ำกับไฟดีนะครับสี่ทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยสัตว์นะครับปล่อยสัตว์ช่วยเหลือสัตว์นะครับอย่างที่ที่ควรปล่อยนะไม่ใช่ว่า เต่านาไปโยนในแม่น้ำทิ้งหรือว่าไปปล่อยอันนี้ไม่ได้นะครับคือเรียกว่าต้องศึกษาด้วยในการที่จะช่วยเหลือสัตว์นะครับแต่มันจำเป็นมากในการช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายน้อยใหญ่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทำบุญที่เกี่ยวข้องกับบุปการีนะครับทำให้ท่านแข็งแรงขึ้นทำให้ท่านมีความสุขขึ้นทำให้ท่านมีรอยยิ้มเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับจะเป็นมงคลมากครับเลขมงคลครับเป็นดังนี้ครับมีเลขสอง สาม ห้า เก้าครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขหนึ่งครับสีที่ถูกโฉลกครับสีเขียวสีชมพูสีม่วงสีดำครับสีที่ไม่ถูกโฉลกคือสีฟ้าฮะวันที่ดีครับมีวันจันทร์อังคารเสาร์ครับวันที่ติดขัดคือวันพุธนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดครับคนเกิดราศีสิงห์ช่วงนี้มีพลังจากการที่เด็ดขาดทำอะไรให้มันเด็ดขาดทำอะไรให้มันชัดเจนแล้วก็ปั๊มพลังใจตัวเองให้มากๆนะครับช่วงนี้เมื่อไหร่ที่เหนื่อยท้อล้าเคว้งอย่างที่บอกครับคุณตัดปุ๊บอารมณ์เลยแล้วก็ลุยต่อธรรมชาติของคนราศีสิงห์มีพลังอำนาจสูงแล้วก็ตัดเรื่องที่มันกังวลได้ง่ายนะครับเพียงแต่ว่าช่วงหลังๆอาจจะเหนื่อยท้อล้าเยอะไปหน่อยนะครับกลับมาเป็นคนเดิมให้ไวคนเดิมของของตัวเราเองเนี่ยมันสร้างพลังงานที่พิเศษแล้วก็มันสามารถที่จะแก้ปัญหาหลากหลายอย่างได้ดีกว่าที่ผ่านมาเยอะครับเป็นกำลังใจให้เสมอครับโชคดีครับ